วันนี้น้องข้าวปุ้นมาทำอะไร ไปสิ ไปดูซิมีอะไรอ่ะ อ๋อชิง อ๋อ ไหนไปดูซิมีของขวัญหรือเปล่า
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over fields we go, laughing
โอ้ต้นอย่างใหญ่เลยข้าวปุ้น
Bobtail ring, making spirits bright.
แม่ถ่ายรูปให้ไหมคะ ไหนเดินไปดูซิมีของขวัญหรือเปล่า
Oh, what fun it is to ride in a
อะไรนะ
sleigh.
เข้าไปได้ไปดูสิ
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
อะไรนะ ไหนไปดูสิ ไหน โอ้ นี่นะคะ ตอนกลางคืนนี่แม่ถ่ายรูปให้ ต้นอย่างใหญ่เลยลูก
The girls tonight. Sing the
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ โอ้โห ไหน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 หมุนใหม่สิ โอ้โห พ่อไปไหนอ่ะ พ่อไปไหนล่ะ ไปดูซิข้างในมีอะไรอ่ะ ไปดูข้างในซิมีอะไร ข้างในมีอะไรเดินไปดูซิ เข้ามาฝั่งนี้ อ๋อ ดูซิมีอะไรนะ จะมีของขวัญหรือเปล่านะ ซานตาคลอสจะมีของขวัญมาให้เด็กๆหรือเปล่า มาฝั่งนี้ค่ะ โอ้โห
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
ไหนคะไปดูซิ
O'er the fields we go,
โอ้มีฝาโป่งด้วย
laughing all the way.
ข้าวปุ้นมีฝาโป่งด้วยนู่นน่ะ
Making spirits bright. What fun it is to ride and sing a
ว้าว นี่นะคะคือแจ๊สชลบุรีนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ เราผ่านมานะคะ ไปถ่ายรูปสิคะ ถ่ายไปนั่งถ่ายกับพี่หนวดซิไปถือป้ายที่พ่อเอาป้ายให้น้องปุ้นหน่อย ข้าวปุ้นจะเอาป้ายไหนดี มุมนี้อะไรน่ะถือซิ หนึ่ง สอง สาม สวยจังเลย โอเค โอ้โห ไม่มีของขวัญเลย โอ้โห ไหนไหนไหนหมุนโชว์สิหมุนโชว์สิ โอ้โห ไหนเสกเสกหาพ่อสิ เพียงไปตามหาพ่อที่ต้นคริสต์มาสกันไหม ข้าวปุ้น เราไปตามหาพ่อต้นคริสต์มาสกันไหมคะ โอเค ไปกันเลยไหมคะ ไปเลย อ่ะค่อยๆเดินอึ๊บไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลย ไปหาสิ มีหรือเปล่านะ นี่นะคะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
มีพ่อหรือเปล่านะ
Merry Christmas and a
จะมีพ่อหรือเปล่าฮะทำไมไม่เจอเลยอ่ะ
bring to you and your
อยู่ข้างในหรือเปล่าไหน
wish you a Merry Christmas and a
ไหน พ่อ
New Year.
ไม่มี
Bring us
ไหน ไปหาสิ
Bring us a figgy pudding.
ฮะ
Bring us a figgy
มีไหมอ่ะ พ่อเราหายไปไหนเสกสิลูกเสกเสกเสกเลยเสกเลย หนูก็เป่าสิลูก เป่าเพียงมาเลยอมอมมาเลยกึยๆเลย โอ้ พ่อมาแล้ว โอ้โห พ่อมาเฉยเลยอ่ะหมุนสิหมุนหมุนหมุนกระโปรงโชว์โอ้โหฉันทำได้แล้ว เอาหายอีกแล้วเหรอ ไปเสกเอาเลย โอมเพียงเลยฮะได้ยินเสียงแล้ว ไปโอมมาเลยกึยมาเลยกึยเลย โอมเพียงไงพ่อจริงๆไงใช่พ่อหรือเปล่าคุณปุ้นใช่พ่อหรือเปล่า โอ้โห หมุนกระโปรงเลยค่ะ โอ้ฉันทำได้อีกแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ฝากอะไรนะคะ
กดแชร์นะคะเพื่อนนะบ๊ายบาย